น้องเอ๊ะคะเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะบรรยากาศที่ศาลอาญาธนบุรีค่ะทางด้านหมอปลาได้มาพร้อมกับทีมทนายความและเสี่ยเปียค่ะซึ่งได้มีการนำหลักทรัพย์นะคะจำนวนเงินนะคะเป็นเงินสดอยู่ที่ ห้าแสน บาทเพื่อที่จะนำมาเตรียมประกันตัวให้กับบาสนะคะหรือว่าผู้ต้องหาในคดีแทงอริที่มาบุกบ้านค่ะซึ่งจุดประสงค์หลักนะคะในการเข้ายื่นมือมาช่วยเหลือในครั้งนี้ทางด้านหมอปลาเองก็บอกว่าเพื่อที่จะให้เกิดความเป็นธรรมนะคะกับทางด้านครอบครัวหรือว่าทางด้านฝั่งผู้เสียหายด้วยนะคะเพราะว่าดูจากหลักฐานไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอคลิปที่ถ่ายที่ออกไปแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหลายแง่มุมอีกหลายมุมนะคะที่ จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งผู้ต้องหาด้วยแล้วก็ในช่วงนี้ค่ะทีมข่าวอยู่กับทางด้าน คุณแม่นะคะคุณแม่ของ ผู้ต้องหาค่ะแล้วก็เสี่ยเปียซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่ได้นำหลักทรัพย์เข้ามายื่นให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับทางด้านคุณแม่ก่อนนะคะถึงณวันนี้แล้ว มีความมีความเห็นในเรื่องของแนวทางในการที่จะช่วยเหลือลูกหรือว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะในการที่มีหลายฝ่ายเนี่ยให้ความสนใจกับเรื่องนี้ค่ะ
ขออีกทีค่ะ <chuckles>
ค่ะ คุณแม่ ต้องการบอกอะไรบ้างนะวันนี้ค่ะที่ เราให้มีคนมาให้ความช่วยเหลือณวันนี้
ก็ขอบคุณเสี่ยเปีย แล้วก็หมอปลาค่ะ ที่แบบว่าให้ลูกชายได้มีโอกาสได้ออกมาต่อสู้คดีข้างนอกค่ะ
อืมค่ะเห็นบอกว่านะวันนี้โล่งใจมากขึ้นที่ลูกจะได้รับความเป็นธรรมในการที่จะได้มีโอกาสมาต่อสู้คดีข้างนอก
ใช่ค่ะ โล่งใจมากค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราเองก็ตัวคนเดียวใช่ไหมคะในการที่จะไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือก็ไม่รู้ว่าจะจะการช่วยเหลือลูกจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะ เรามีกันแค่ สอง คนน่ะค่ะ
อืมค่ะทีนี้เราต้องการบอกอะไรกับทางฝั่งของคู่กรณีบ้างจากนี้ค่ะที่เรื่องราวมันดำเนินมาถึงปัจจุบันนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเอ่อทางเอ่อเสียงความเห็นของฝั่งนู้นหรือว่าคลิปหลักฐานอะไรต่างๆที่มันออกมาเนี่ย มีอะไรจะพูดถึงเขาบ้างคะฝั่งผู้ตายฝั่งคู่กรณีค่ะ
ก็ ฝั่งแม่ของน้องคนที่ตายอะค่ะ ที่สูญเสีย เราเข้าใจนะคะ เราเป็นแม่หัวอกที่สูญเสียลูกค่ะ เราอยากขอโทษเขา และอยากให้เขาอโหสิกรรมให้เรา
ค่ะ
แล้วก็ ต่อไปก็ให้เป็นตามกระบวนการค่ะ
อืมก็ ค่ะ อ่าก็คือคุณแม่ก็อโหสิกรรมแล้วก็หลังจากนี้ก็ให้ไปเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายแต่ว่า จากที่ลูกเราเนี่ยค่ะปกติแล้วที่ผ่านมาเขามีพฤติกรรมมีอุปนิสัยยังไงบ้าง
ไม่มีค่ะ บาสเป็นเด็กดี บาสขยันค่ะ
อืม
เป็นคนเด็กไม่ค่อยพูด
ค่ะ
ทุกคนรักอยู่ไหนทุกคนรักค่ะ
ค่ะไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะไปเอ่อทะเลาะวิวาทหรือว่าไปเอ่อข่มขู่หรืออะไรต่างๆ
ไม่ค่ะ บาสไม่ได้เป็นคนแบบนั้นค่ะ เป็นคนแบบ
อืม
ตั้งใจทำงาน กลับมาก็กินข้าว แล้วก็นอน เฟซบุ๊กก็ไม่เคยเล่นค่ะ ไม่มีเล่นค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวคุณแม่อยู่อยู่กับบาสสองคนอยู่บ้านหลังเดียวกันไหมคะ
ใช่ค่ะ เราเช่าห้องอยู่ด้วยกัน เขาก็ไป ๆ มา ๆ ก็อย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขามีแฟนน่ะค่ะ
อืมมีทางฝั่งทางผู้เสียหายค่ะเขาคู่กรณีบอกว่าถ้าทางบาสเองเนี่ยไม่วิ่งออกไปโดยที่เอ่อไม่ฟังอะไรแบบนั้นเรื่องมันก็จะไม่เกิดบานปลายแบบนี้คุณแม่เห็นว่ายังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณณตอนนี้ค่ะ
ก็ลูกเราขอจบตั้งแต่ตอนที่ว่าเขามาปาดหน้าแล้วนะคะ ลูกเราหนีค่ะ หนีจนสุดแล้วค่ะ เขาก็ยังตามมาถึงบ้าน
ค่ะ อืม
ทั้ง ๆ ที่เขาไม่รู้ตัวอะไร เขาก็แค่กลับมานั่งกินข้าว กลับกิน กลับมานั่งกินข้าวกับแฟนเขาค่ะ
อืม
เขาก็เปิดประตูไว้ เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่าจะมีอะไรแบบนี้ เขาคิดว่าเรื่องแค่นิดหนึ่ง เพราะเขาไม่เอาเรื่องใครอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็คือคิดว่าเรื่องเคลียร์กันจบแล้วเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นไปตั้งแต่ช่วงเอ่อเวลาประมาณหนึ่งของช่วงที่ผ่านมาแล้วแล้วก็เขาได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะแล้วทางด้านเสี่ยเปียล่ะคะเหตุผลในการตัดสินใจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของเงินประกันในครั้งนี้เห็นบอกว่าวันนี้นำมา ห้าแสน บาทที่จะเตรียมยื่นประกันตัวค่ะ
ครับผม ครับก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียนะครับ แต่ว่าในเรื่องของคดีความเราก็มีความเห็นอกเห็นใจกับน้อง เอ่อที่เหมือนเขาถูกกระทำเราก็เลยเห็นเขาถูกกระทำแล้วเหมือน เอ่อณเวลานั้นถ้าเป็นเราเราก็ทนไม่ไหวเหมือนกันเราก็คงจะต้องออกมาแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยในส่วนที่พอจะช่วยได้นั่นก็คือการประกันตัว
อืมค่ะ
ครับผม
คือเราตัดสินใจเป็นเพราะอะไรเราได้ดูจากคลิปหลักฐานดูจากข่าวประกอบแล้วคือคิดว่าเอ่อไม่ได้แล้วคือน้ำเอ่อคือจะต้องมาช่วยน้ำหนักเอ่อฝั่งให้ความเป็นธรรมกับฝั่งของผู้เสียหายผู้ผู้ต้องหาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเรามองมองเห็นแล้วเนี่ยมันเหมือนเขาโดนลุมโดนล้อม จนเหมือนเหมือนปิดกั้นจนเขาไม่สามารถที่จะเป็นอิสระได้อะ
อ่า
มันเกิดความอึดอัด นี่เอ่อเราก็โทรหาหมอปลาก็เลยเราน่าจะเข้าไปช่วยเขานะอะไรประมาณนี้ครับและอีกอย่างหนึ่งเราก็
ค่ะ
เอ่อดูว่าเขาไม่มีใคร
อืม
นะครับก็รู้ เอ่อตามข่าวนะครับ
ค่ะ
ครับก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วย
แล้วก็ ค่ะคาดว่าศาลจะมีคำสั่งหรือไม่ก็คือในช่วงบ่ายนี้
ครับผมผมคิดว่าศาลท่านน่าจะเมตตาให้ประกันตัวนะครับ
ค่ะ
ต่อสู้คดีต่อไป นะครับ
ค่ะเดี๋ยวก็ต้องมารอฟังการคำตัดสินคำสั่งของศาลนะคะว่าจะเป็นไปในแนวในแนวทางไหนค่ะแต่ว่าเบื้องต้น เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาในเรื่องของแนวทางการต่อสู้นะคะทางด้านทนายเองก็ระบุมาว่าในเบื้องต้นเนี่ยได้มีการเตรียมในเรื่องของพยานวัตถุนั่นก็คือเรื่องของคลิปแล้วก็เป็นพยานบุคคลนะคะที่เป็นบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะที่จะเตรียมเข้ามาเพื่อที่จะให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็จะให้ทางคุณแม่นะคะจะให้ทางของแม่ของบาสเองเนี่ยมีการแจ้งความกลับไปยังคู่กรณีด้วยนะคะแล้วก็เบื้องต้นในข้อหาที่จะมีการแจ้งความกลับก็อย่างเช่นในเรื่องของการบุกรุกสถานที่การทำให้เสียทรัพย์ต่างๆค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ในช่วงเช้านะคะที่ศาลอาญาธนบุรีค่ะสำหรับการเข้ามายื่นประกันตัวผู้ต้องหากรณีแทงอริเสียชีวิตค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณเอ๊ะครับถามหน่อยเอ่อวันนี้เนี่ยทางครอบครัวผู้ตายนะฮะเขาได้ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวไหมฮะถ้าถ้ารู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมายื่นประกันตัวลูกชายเนี่ยเขาไปคัดค้านไหมเห็นไหม
ค่ะ มีกระแสข่าวนะคะว่าจะมีการเข้ามายื่นคัดค้านการประกันตัวค่ะจากฝั่งของผู้ตายแต่ว่าไม่ได้ยืนยันว่าจะเป็นครอบครัวผู้ตายโดยตรงหรือว่าเป็นเพื่อนทางฝั่งผู้ตายซึ่งจากข้อมูลเองเนี่ยเพื่อนทางฝั่งผู้ตายบอกว่าจะอยากที่จะเข้ามายื่นคัดค้านประกันตัวแต่ว่าจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็จากที่สังเกตบรรยากาศดูตั้งแต่ในช่วงเช้าก็ยังไม่พบทางฝั่งคู่กรณีที่จะเข้ามายื่นคัดค้านแต่อย่างใดค่ะในช่วงเช้าค่ะ
ค่ะ
เอาละครับ ขอบคุณนะครับคุณเอ๊ะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ